Leawtae Jeab มาแล้วจ้า วันนี้มี tie-in สินค้าออนไลน์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 งติดตามเขาด้วยนะ สวัสดีสวีดัตทุกคนมาอีกแล้วนี่คืออะไร <laughs> สินค้าออนไลน์ เจี๊ยบสั่งมาอีกแล้วจ้า เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรนะจ๊ะ เข้าเว็บ Youpik ถ้าใครสนใจสั่งซื้อสินค้าในเว็บ Youpik กดรหัส 66879 อย่าลืมนะจ๊ะ 66879 กดรหัสได้เลยจ้า ถ้าต้องการสั่งซื้อสินค้าที่ราคาสุดคุ้ม แล้วแถมยังมีส่วนลดเยอะอีกด้วย ลองเข้าไปใน Youpik แล้วก็กดรหัส 66879 นะจ๊ะสำหรับสินค้าชิ้นนี้จะเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่เจี๊ยบอยากได้มานานแล้วแหละ แล้วกว่าจะหาได้ก็เข้ามาเจอในเว็บนี้พอดี หม้อหุงข้าวไฟฟ้าตัวนี้มีทั้งหมด 2 ชั้น ใช้พลังงานไฟฟ้าบ้านอยู่ที่ 220 โวลต์ มันใช้ในการหุงข้าวทำอาหารแล้วก็อุ่นอาหารร้อนได้ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าเขามีอะไรอยู่ในนี้บ้าง มีคู่มือที่มีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน ซึ่งเจี๊ยบก็อ่านบ่ออกเนอะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรอีก ในกล่องใบนี้มีทั้งหมด 2 ชั้น หม้อหุงข้าวไฟฟ้าชั้นที่ 1 มีอะไรเนาะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะเปิดให้ดูนะจ๊ะ หม้อหุงข้าวมันจะมีที่ล็อกอยู่ 2 ด้านเนาะ มันสามารถล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้อย่างง่ายๆ ล็อกก็แน่นหนาดี น้ำหนักก็ไม่หนักมาก ราคาย่อมเยา น้ำหนักก็เบาด้วยจ้า ข้างในจะมีหม้อสเตนเลสฝาปิดด้วย ซึ่งมันสามารถใส่อาหาร แล้วก็ใช้ในการหุงข้าว ทนความร้อน ใช้ทำอาหาร ใช้ในการอุ่น แล้วก็เก็บความร้อนได้ดี ส่วนชั้นที่ 2 ก็จะมีแถมให้อีก <coughs> 2 ชั้น นั่นก็คือหม้ออีก 2 ใบ มีฝาปิดเช่นกัน ซึ่งมันจะถูกคั่นด้วยช่องตะแกรงที่สามารถปล่อยให้ไอน้ำมาทำให้อาหารชั้นบนสุดสุก แล้วก็อุ่นอาหารร้อนได้จ้า ยังมีที่ตักถ้วยตวงข้าวสารด้วยเนาะ ก็มันหุงข้าวได้นี่ มันก็เลยต้องมีแถมมาให้ แล้วก็ฐานด้านล่าง ซึ่งมันจะมีที่เสียบ แล้วก็มี <coughs> แผงความร้อนอยู่ด้านล่าง เวลาใช้งานไม่น่าจะยาก ก็แค่เอาน้ำใส่เข้าไปในฐานด้านล่างนี้นะคะ เสียบปลั๊กที่เขาให้มา แล้วก็วางถ้วยสแตนเลสทั้ง 4 ใบ ซ้อนด้วยตะแกรง แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยเนาะ เสร็จแล้วมันก็จะให้ ความร้อนจากไอน้ำเนี่ยทำให้อาหารสุก สามารถอุ่นอาหาร แล้วก็ทำให้อาหารร้อนได้ยาวนานด้วย พอเราทำอาหารตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถหิ้วไปในทุกที่ได้เลย เพราะมันเหมือนปิ่นโตฉบับพกพาเลยนะ เจี๊ยบว่ามันสะดวกดี ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้เนาะ เข้าไปได้เลยในเว็บ Youpik กดรหัส 66879 ใช้รหัสเจี๊ยบซื้อสินค้าตัวนี้จะได้ส่วนลดด้วยเนาะ แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนใจเป็นคนขายก็ลองมาสมัครเป็น Youpiker ดูเนาะ เข้าไปในเว็บ Youpik แล้วก็กด Youpiker แล้วใช้รหัสเจี๊ยบในการสมัครเป็น Youpiker ได้เลย กด 66879 นะจ๊ะ แล้วมาเจอกันมาเป็นทีมเดียวกันในการใช้งานสินค้า ใช้ซื้อสินค้าและใช้สิทธิ์ในการใช้ส่วนลดพวกนี้ได้นะจ๊ะ เราประกอบชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้ว นี่ไงที่เจี๊ยบบอกมันสามารถหิ้วไปไหนก็ได้ ปิ่นโตฉบับพกพาดีบอกต่อจ้า